มากที่สุดด้วยสาระความรู้ทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจการลงทุนเทคโนโลยี มากที่สุดกับเหล่านักคิดอินฟลูเอนเซอร์นักวิชาการรอบด้านเสิร์ฟความรู้และมุมมองใหม่ให้คุณ เยอะกว่าบนช่องทางที่หลากหลายทั้ง on air แอปพลิเคชันออนไลน์และโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม เก้าสิบหกจุดห้า FM Thinking Radio คลื่นความคิดแหล่งอินฟลูเอนเซอร์และ community นักคิดทุก gen สนใจต่อยอดธุรกิจหรือลงโฆษณากับเราโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สี่ สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สี่ สาม
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe บน YouTube ช่อง Thinking Radio จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์และไฮไลท์เด็ดๆ Thinking Connect เฟ้นหาไอเดียใหม่ๆ ให้ธุรกิจคุณ โดยธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย และณัฐพงษ์ม่วงธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันจันทร์นะฮะ Thinking Connect อยู่กับคุณหนุ่ยนะครับเจ้าของเพจ การตลาดวันละตอนและหนังสือขายดี นะครับทางการตลาดในห้าเล่มตอนนี้ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งที่สิบหกแล้วนะฮะ
<laughs> ยังไม่ถึงอาจารย์สิบสอง
ครั้งที่หกนะ สิบสองใช่ไหมฮะแล้วก็ไปได้รองเท้าโลเว่ X On มาเนี่ยซึ่งหายากมากนะ ได้ต้องสองคู่
อดไม่ได้ต้องพูดเลย
ก็ได้ทั้งสองคู่เพราะว่าผมก็อยากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโตเกียว
อดไม่ได้อาจารย์
ในปีหน้าเนี่ยผมก็จะต้องไปหา ต้องไปหาที่ไหนให้แอออนไปไป search ตามไอ้ตามห้างป่ะ
โอ้นี่ จริงๆเรื่องเนี้ย เล่าได้เลยนะ เพราะว่าแบบนี้อาจารย์
อ่า
คือผมต้องบอกว่าคือประสบการณ์ช้อปปิ้งอีคอมเมิร์ซบ้านเราเนี่ย อาจารย์คิดว่าไงเต็มสิบอาจารย์ให้กี่คะแนน
ผมว่าดีนะ
ดีใช่ไหม
ดีผมว่าดีก็คือเอ่อง่ายแล้วก็เร็วอาจจะยกตัวอย่างนะผมเนี่ย
ครับ
<coughs> ผมจะทิ้งหมอนไว้ ก็หมอนเนี่ยมัน
อืม
ก็ก็เนี่ยแหละ ก็ ก็มันไม่ได้เสียหายนะแต่ว่าผมว่าจะเอาใบใหม่ ผมก็จะไปให้
ครับ
พนักงานต่างชาติ คือบ้านของ ลูกศิษย์ผมนะ
อืม
ผมก็ไปสั่งซื้อหมอนจาก Shopee นะ แล้วก็ไม่เสียค่าส่งเลยนะ เนี่ย
อืม
สั่งวันนี้อีกวันหนึ่งมาแล้วเอามอเตอร์ไซค์มาส่งด้วยนะหกสิบแปดบาทเอง
โอ้โห อย่างดี
เร็วถูกแล้วคือขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบมาทีเยอะๆนะขี่มาเพื่อเราเลย
ครับ อืม
คือดีมาก
ถูกเร็วดี
เออ
เออทีนี้ผมเล่าแบบนี้อาจารย์ ผมเองก็อยากได้เนาะไอ้รองเท้า On Loewe เนี่ยมันมีมันคือตอนนี้ผมลองเข้าไปลอง test ระบบอีคอมเมิร์ซเนี่ยของที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะที่เป็น Luxury Brand เนี่ย ผมบอกเลยว่าส่วนตัวเต็มสิบเนี่ยผมให้ประมาณห้า เพราะเป็นแบบนี้อาจารย์หนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ผมกดออเดอร์ในเว็บเสร็จแล้วเนาะกดเสร็จปกติเราก็จะต้องได้อีเมลยืนยันอ่ะได้มา ได้มาเสร็จปุ๊บเราก็คาดหวังว่าวันพรุ่งนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างอัปเดตเรามา ซึ่งไม่มี ไม่มีเสร็จเราก็เลยเริ่มร้อนใจแล้วเพราะเงินตัดไปแล้วเงินตัดไปแล้วร้อนใจไปเช็คในเว็บเช็คในเว็บเสร็จก็ไม่มี information คือขึ้นเป็นหน้าแบบหน้า สี่ศูนย์สี่ หน้า error ผมก็เริ่มแบบเฮ้ย
อือ ๆ
ร้อนรนจากร้อนใจเป็นร้อนรนอาจารย์
อืม อือฮึ
ร้อนรนเสร็จก็พยายามอีเมลติดต่ออีเมลติดต่อรอบแรกไปเสร็จเนาะก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยมาบอกว่าขั้นตอนการสั่งออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างทั้งที่เราก็แจ้งแล้วว่าไอ้เลขออเดอร์เราเนี่ยเป็นเลขอะไรผมก็เลยเริ่มมีน้ำโหนิดหน่อยก็เลยให้ ChatGPT นะครับช่วย translate ให้ว่าที่อีเมลมาไม่ได้จะมาถามขั้นตอน process การสั่งแต่ต้องการจะถามว่าออเดอร์ผมอะมันหลุดหรือเปล่าเพราะผมเช็คในเว็บอะไม่มีเขาถึงเพิ่งค่อยอีเมลกลับมาว่าโอเคงั้น you ส่งรหัสของ you มาสิว่ารหัส you เป็นอะไรผมก็โมโหที่สองผมก็กลับไปบอกว่าไอ้ I อะส่งตั้งแต่หัวอีเมลแรกแล้ว you กลับไปอ่านดูด้วยเออก็ถึงได้ขั้นตอน process มาผ่านไปอีกสองวันอาจารย์ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตอีกผมก็เริ่มร้อนใจอีกจนต้องโทรเข้า call center นะครับโทรเข้า call center เสร็จก็ได้คุยกับคนญี่ปุ่นที่พูดอังกฤษก็ผมอังกฤษก็ไม่เก่งเขาอังกฤษก็ไม่เก่งก็
อือ ๆ
คุยกันคนละคำสองคำกว่าจะรู้เรื่อง
<clears throat>
จนกระทั่งผ่านไปประมาณวันที่สี่อาจารย์หลังจากโทรไปเสร็จอะอีเมลถึงจะได้อัปเดต status ว่าของถูกจัดส่งเข้าเออเหมือนเหมือนไอ้หน้าร้านจัดส่งแล้วก็เรียกไม่ถูกอะนะ
อืม
ไอ้หน้าหน้าร้านส่งของอะไรเงี้ยเออฉันผมเลยคิดว่าถ้าเกิดผมไม่โทรไป
อือฮึ
call center ด้วยตัวเองเนี่ยผมว่าผมคงต้องกลับไทยก่อนจะได้รองเท้าอ่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอีคอมเมิร์ซบ้านเรามันมันมันโตมากแล้วก็รู้สึกว่าประสบการณ์ที่บ้านเรามันดีมากฉะนั้นของไม่ว่าไม่ว่าจะถูกอะไรแค่ไหนแพงแค่ไหนผมว่าประสบการณ์อ่ะสำคัญสุดเลยเรื่องนี้อาจารย์
อือฮึ อือฮึ ๆ ผมนึกว่าคุณไปดูในเว็บ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อที่ร้าน
อ่ะมีมีอันนั้นมี
เออ เออ
อ่ะเล่าเพิ่มขอเล่าเพิ่ม
เออ ๆ ครับ
ไอไอดูในเว็บซื้อที่ร้านเป็นแบบนี้อาจารย์ความความน่าตลกของระบบหลังบ้านนี่อยากฝากเผื่อคนขายออนไลน์เลยนะหนึ่งเว็บไซต์เช็คออเดอร์ได้รองเท้ารุ่นนี้สีนี้มีสาขาไหนบ้างอ่ะผมก็ไปกดจองไว้ความตลกคือที่หนึ่งผมกดจองจองเสร็จปุ๊บมันบอกว่าเดี๋ยวจะอีเมลมา confirm ว่าเราได้สิทธิ์เข้าไปรับรองเท้าหรือเปล่าอ่ามีมีความหยิ่งนิดนึงตามสไตล์ Luxury Brand แหละก็ไม่ว่ากันเราก็ได้อีเมล confirm วันถัดมาเสร็จก็ก็ไปรับรองเท้าตามนัดเขาก็บอกว่าเก็บให้ได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมงถ้าไม่มาหลุดนะก็รีบไปไปเสร็จปุ๊บรับเสร็จก็
อือฮึๆ
จ่ายตังค์ตัดเงินเรียบร้อยกลายเป็นว่าอีกสองวันถัดมาอีเมลมาเตือนผมว่าถ้าไม่ไปเนี่ยออเดอร์ you หลุดแล้วนะผมก็แบบแสดงว่าหนึ่งผมเห็นเลยว่าปัญหาหนึ่ง Data หลังบ้านไม่ sync กัน ไม่รู้เลยว่าลูกค้าที่มาซื้อตอนเนี้ย มันเกิด conversion ไปแล้ว นี่เป็นปัญหาหนึ่งของคนทำธุรกิจเลยนะครับว่าถ้าระบบ
อืม
Data หลังบ้านไม่ sync กัน loss insight ไปเยอะมาก แล้วพอผมถามหน้าบ้าน ให้ช่วยเช็คว่า เฮ้ย you เช็ค online order I ให้หน่อยสิว่ามันมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะเขาก็บอกว่าขอโทษเช็คให้ไม่ได้ you ต้องไปถามฝั่ง customer service ออนไลน์ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่วันนี้เช็คให้ได้หมดแล้ว ระบบ integrate กันแล้ว
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเกิดทำหลังบ้านไม่ดีผมว่าหน้าบ้านจะโตยากอาจารย์
อือฮึ
ครับ
แล้ว แล้วไอ้ตัว หมายถึงว่าเราก็ไปตามห้างต่าง ๆ ใช่ไหม เวลาไปหาเราค้นหา
ใช่ครับ
Loewe X On ในญี่ปุ่น อะไรเงี้ย มันจะขึ้นเว็บมา
ใช่ขึ้นเว็บ
และไอ้สอง ไอ้ ไอ้สองคู่นั้นน่ะ ตกลงไปจองในเว็บ แล้วก็ไปรับที่ร้านหรือยังไง?
อย่างละอันอาจารย์คู่หนึ่งอ่ะสีฟ้าผมสั่งออนไลน์นะครับเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยมันมันเพิ่งอีเมลบอกว่าของเข้าร้านแล้วพรุ่งนี้ไปรับได้อีกอันหนึ่งอ่ะผมจองจองเพื่อไปรับที่จองเพื่อไปไปลองจริงที่หน้าร้าน
อะฮะ อา อะฮะ อะฮะ
ครับเนี่ยแหละคือสองอันผมลอง test คนละระบบซึ่งระบบจองเหมือนเหมือนจอง
<clears throat>
reserve สำรองของไว้อะเก็บของให้ก่อนอันเนี้ยดีสต็อกโอเคดีไม่มีหลุดไม่มีพลาด
อือฮึๆ อือฮึ
แต่ปัญหาคือไปเสร็จซื้อแล้วตัดเงินแล้วระบบจะไม่อัปเดตว่าลูกค้าซื้อแล้วไม่มีอีเมล thank กง thank you ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยผมว่านี่คือจุดที่เขายังพลาดอยู่พอสมควร
หมายถึงว่าจ่ายหมดเลยใช่ไหม เวลาจองคือจ่ายหมดเลย
ตอนจองยังไม่ต้องจ่ายครับอาจารย์
อะฮะๆ
แต่เขาบอกว่าเขาเก็บให้เราได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมงถ้าไม่เอาก็คือตัด
โอเค ก็คือเราไป อ่า ไปที่ร้านก็ค่อยไปจ่ายเงินที่ร้าน
ใช่ครับ
โอเค เออ แสดงว่า Loewe X On มันก็มีมาเรื่อย ๆ นะของ ใช่ไหม
มี มีผมจะแนะนำว่าถ้าอาจารย์เอ่ออยู่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่ผมแนะนำว่าอาจารย์สั่งออนไลน์ล่วงหน้าแต่ข้อเสียอย่างหนึ่ง
เออ ๆ อือฮึ
ผมว่าทุกคนที่มาญี่ปุ่นเนี่ยคาดหวังเรื่อง tax free แต่ถ้าสั่งออนไลน์ไม่มี tax free ก็เสียโอกาสไปไปไปหลายหลายตังค์เหมือนกันนะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้ารับได้ก็โอเคครับ
<clears throat> อือฮึ อือๆ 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 ก็ประมาณเท่าไร หมื่นแปด หรือเท่าไร?
เออประมาณเอ่อรองเท้ามันประมาณเก้าหมื่นแปดพันเยนตัด tax ไปก็ประมาณเก้าพันเยนก็ผมว่าประหยัดได้เกือบสองพันครับ
อือ ๆ ๆ ๆ เก้าหมื่นหนึ่งพันเยนนี่ประมาณเท่าไร
ถือว่าถูก
เก้าหมื่นหนึ่งพัน เยนเองเหรอ?
ก็เก้าหมื่นแปดพันกว่าเยนก็ที่ญี่ปุ่นถ้าตัด tax free เหลือประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแปดถือว่าถูกนะครับเพราะที่ไทยจะสองหมื่นห้า
เป็นเงินเท่าไร? หมื่นเจ็ดโอเค ถูก ๆ ถูก
ใช่ผมแนะนำใคร
ที่ไทยนี่คือ ก็คือ resale นะ
เออ
ใช่ไหมเออ แต่ สองหมื่นห้าพันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเท่ากับ Gucci เลยนะ แต่ Gucci เป็น sneaker เนี่ยมันอยู่ได้นานไง
เอาเหรอ
แต่ว่ารองเท้าแบบเนี้ยมันอยู่ไม่นานไง
อื ม
ถ้าคุณไม่ใส่อะ ใช่ไหม
อืมจริงจริง
รองเท้ากีฬาอย่างเงี้ยเออ sneaker มันไม่พังไง เรื่องของเรื่อง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ครับ
อะ อ่า เราจะคุยกันถึงการตลาด จริง ๆ ก็เหลียวหลังแลหน้าก็ได้นะ หมายถึงว่าปีเนี้ยหนุ่ยมองการตลาดยังไงในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราจะต้องโฟกัสในด้านไหน เอา
โอเค
เอาเอาชีวิตของหนุ่ยก็ได้ว่าเออกูไปขึ้นเวทีโน้นเวทีนี้มันหลายเวทีอะนะ นะเนี่ยในปีเนี้ยเขาสนใจเรื่องอะไรกัน
ครับ
และปีหน้าเนี่ยความสนใจจะมีการ shift focus ไหม
อืม ผมว่าอย่างแรกนะผมว่าทุกคนรู้แหละ มันมาทางด้าน เอ ไอ หมดแล้วครับ ทุกคนรู้ทุกคนใช้แต่มันจะเริ่มแข่งกันว่า
อือฮึ
เอ ไอ ของใครอ่ะจะเก่งกว่าของใครมากกว่าในวันนี้
อือฮึอือฮึ
เอไอ กลายเป็นคอหลักของธุรกิจ ซึ่งวันนี้เรามีความรู้เรามีโน้ตฮาวเรา train เอ ไอ ทิ้งไว้ เราใช้วิธีการสเกลธุรกิจโดยไม่เพิ่มคนใช้คนเท่าเดิมนะครับ แต่ทำงานต้องได้มากขึ้นเพราะมี เอ ไอ ช่วยมากมายหลายอย่าง เอ่อโดยเฉพาะอันนึงอาจารย์ครับ เรื่อง เอ ไอ เนี่ยสะท้อนถึงก็เด็กรุ่นใหม่อีกนะ ไม่รู้เคยคุยเรื่องนี้ยังเด็กรุ่นใหม่ก็กังวลครับ ว่าหนูจบไปหนูจะถูก เอ ไอ แย่งงานไหม คนรุ่นเก่าก็กังวลว่าจะถูก เอ ไอ มาแย่งงาน ผมว่าไอ้เรื่องเนี้ย ฉะนั้นเผื่อไว้เลยครับ ทุกธุรกิจ จำเป็นจะต้องสร้าง personalized เอ ไอ ของตัวเองหรือว่าเป็น เอ ไอ สำหรับของเราเท่านั้น นะครับ เอ่ออย่าง ที่สองเรื่อง เอ ไอ เนี่ยที่ลง detail เพิ่มเติมนิดนึงเนี่ย เอ ไอ จะถูกแยกเป็นทุกๆแขนงงานทั้งหมด อย่างวันนี้เราเห็นละ มี เอ ไอ gen เพลงได้ เอ ไอ ทำรูปภาพได้แต่จะถูกการใช้ Agentic Agentic เอ ไอ เนี่ยเหมือนเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งเป็นหัวหน้า เอ ไอ อีกตัวอีกทีหนึ่งในการคอยสั่งงานทุกๆอย่าง ให้กับเราอีกรอบหนึ่งฉะนั้นในเรื่องนี้การใช้ เอ ไอ เนี่ยจะไม่ได้แข่งกันเยอะหรอกแต่มันแข่งกันที่ว่า ใครวาง logic ใครวาง flow ได้ดีกว่ากัน เช่น อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะทำ content marketing ออกมา
อือฮึ
อาจารย์ต้องเริ่มวางกลยุทธ์ว่า เอ้ยกลยุทธ์เราเราจะไปเอา source of content จากไหน สมมติอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะไปหนึ่งให้ เอ ไอ มันไปดึงข้อมูลจาก Google Trend มา ดึง Google Trend มามีเรื่องอะไรบ้าง
อือฮึ
สองอาจารย์จะสอน เอ ไอ อีกตัวหนึ่งว่าจากเนื้อหาที่ได้มาสมมติเอาสักสิบประเด็นข่าวเนี่ยเอามาเขียนเรียบเรียงด้วย logic ประมาณนี้ สไตล์อาจารย์เป็นประมาณนี้ อาจจะเขียนตัวอย่างให้มันสักห้าอันสิบอันให้มันดูเป็น guideline ไว้ แล้วมันก็คลอดชิ้นงานออกมาอีกทีหนึ่ง คลอดเสร็จก็มีอีกตัวหนึ่งในการ gen ส่งให้มันไป gen รูปภาพต่อ ทั้งหมดจะถูกวางเหมือนเป็น workflow process ที่อาจารย์เป็นคนวางกลยุทธ์ซึ่งเมื่อก่อน
อือฮึ <clears throat>
คนวางกลยุทธ์อยู่คนเดียวไม่ได้ มันต้องมีคนเป็นแขนขา
อือฮึ
ทำงานให้สำเร็จแต่วันนี้ คนวางกลยุทธ์อยู่คนเดียวได้ แล้วคนเป็นแขนขาทั้งหมดอ่ะมันก็คือ เอ ไอ แต่ละตัวที่เราสามารถ fine tune มันลงไปได้ ไอ้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเราจะเห็น การใช้ เอ ไอ ที่เข้มข้นคือบอกว่านี่คือยุคของการ shift เหมือนยุคดิจิตอลแรกๆ ยุคโซเชียลมีเดียแรกๆที่ ไม่มีใครจะไม่ใช้ เอ ไอ นับจากนี้เป็นต้นไปแต่ความต่างชั้นอย่างที่ผมเจออาจารย์ คนใช้ เอ ไอ แบบฟรีกับแบบเสียเงินเนี่ยมีข้อต่างกันสูง เออแล้วผมก็เจอเยอะมากเลยอาจารย์เวลาไปสอนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังใช้แบบฟรี ซึ่งเวลาสอนไปทำไปเนี่ย prompt ไม่กี่ครั้งก็หมดโควต้าหมดเครดิตก็ได้แต่นั่งดู ซึ่งผมจะย้ำทุกคนว่า เฮ้ยค่า เอ ไอ อ่ะเอา จี พี ที ก็ได้ Gemini ก็ได้เดือนหนึ่งมันเจ็ดร้อยอ่ะมัน มันค่ากาแฟคุณประมาณแบบกาแฟทั่วไปก็สิบแก้วสิบสองแก้วอ่ะ คุณควรมีมันไว้เหอะ มันช่วยคุณได้เยอะกว่าที่คิดแล้วค่อยไปหาอย่าคิดว่าเฮ้ยเสียเงินเลยเจ็ดร้อยจะไปทำอะไรอย่างน้อยเสียก่อนเดี๋ยวค่อยหา use case ในการใช้มันอ่ะผมว่าไอ้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ลงลึกกว่าเดิมอาจารย์
อืม ไม่ผมบังคับเลยนะ คนที่มาเรียนคอร์สผมเนี่ยผมต้องบังคับเลยนะ
เป็นไง
ว่าให้สมัคร คือคอร์สแรกเนี่ยก็เนี่ยใช้ฟรีแต่คอร์สสองเนี่ยบังคับเลยว่าต้องสมัคร
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงด้วยคือก่อนหน้าตอนนั้นมันคือเจ็ดร้อย
อืม
เจ็ดร้อยแต่สมัครใน Apple หกร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม ChatGPT
ครับ ครับ
คือตอนหลังเนี่ยมันมีกรณีของ Google นี่ก็เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดบาท หกเดือนแรก
อ่า เหรอ็
แล้วก ไอตัวเนี้ยเหลือสองร้อยห้าสิบเก้าก็คือไอตัว ChatGPT มีตัวถูกเนี่ยมีตัวถูกแต่คนส่วนใหญ่มันก็ใช้ฟรีแต่ตอนนี้ประเด็นก็คือถ้าองค์กรเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ อ่า มี เอไอขององค์กรให้เนี่ย
ลงทุน
พนักงานเนี่ยใช้ เอ ไอ ของตัวเองเนี่ยคือสมัครเองเนี่ย ข้อมูลหลุดนะ
ใช่
ข้อมูลองค์กรเนี่ยที่คุณป้อนเข้าไปเนี่ยอย่าง Gemini เนี่ยมันไม่มีตัวปิดด้วยนะ
อืมถูก
หลุดนะข้อมูลข้อมูลในยอดขายกำไรอะไรเงี้ยมันหลุดไปนะ
ครับ
แล้วก็ ChatGPT ต้องไปปิด ถึงไม่ไปเทรน
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยง
อืม จริง
อืม
ซึ่ง อันนี้ผมเติมนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆอาจารย์พูดเรื่องเนี้ย ผม เห็นภาพการใช้เอ่อ เอ ไอ เพิ่มเติมอีกเดี๋ยวนะเมื่อกี้คิดออกแวบๆ เอ ไอ เพิ่มเติมอีกแง่มุมหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่ เอ่อการ การสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาแต่เราจะเริ่มเห็นอ่ะอย่างแรกก่อน เอ ไอ วันเนี้ยอย่าง Google ครับทุ่มให้กับนักเรียนไทยนักศึกษาไทยใช้ฟรีหนึ่งปีใช้ Gemini Pro เลยแบบปกติเลยเจ็ดร้อยใช้ฟรีหนึ่งปีซึ่ง
อืม
คนทั่วไปก็ไปสมัครเรียนออนไลน์กับ MOOC เพื่อเอา Account มาสมัคร Gemini ฟรีหนึ่งปีได้
อ่าอ่า
ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ย มันจะทำให้คนติดเอ
ก็เรียนไอ้
ไอ โดยไม่รู้ตัว
<coughs> Udemy อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
คอสต้าอะไรเนี่ยนะที่เขารวมกันแล้วนะ
ใช่ครับคือ ใช่ ครับเออ
เออ
เนี่ยเราเห็นภาพเนี้ย
เนี่ยมหาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยก็ จะเชิญผมไป คอมเมนต์อยู่ว่าโอ้คนเรียน ตกไป หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
อ่า
จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี นะ เดี๋ยวผมกำลัง <laughs> กำลัง
ทำไงอาจารย์คิดภาพแบบนี้
เนี่ย เดี๋ยวกำลัง เนี่ยเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ก็เนี่ย ก็คือ แล้วใครจะ คือตอนเนี้ย มันก็คือ ถ้าจบปริญญาตรีมาเนี่ย ถ้าไปเรียนวิชาที่มันไม่ได้ทำให้หางานได้อะ
ครับ
ผมไปเรียนประกาศนียบัตร Coursera Udemy ดีกว่า
อืม
มันก็ไม่แพงนะ
อืม
Coursera Udemy หรือพูดตรงๆก็คือคุณเรียนจาก YouTube ก็ได้นะ
จริง
แล้วคุณไปเรียนพูดง่ายๆรัฐศาสตร์อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างสมัยผมเรียนรัฐศาสตร์มามันหลายสิบปีมันก็โอเคอะ
ครับ
แต่ตอนนี้คุณจะไปเรียนรัฐศาสตร์เนี่ย คุณ คุณจะไปทำอะไรวะ เพราะว่าราชการมันก็ไม่ได้เปิดไง
อืม
ปลัดปลัดอะไรเงี้ยก็สอบมันก็เขาก็ไม่ค่อยได้รับอ่ะ ใช่ไหม สมมติว่าคุณเป็นมหาลัยอย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะคุณสอน เอ ไอ ได้ไหม อ่ะแล้วก็สอน
อืม
ถ้าคุณสอน เอ ไอ เนี่ยแล้วคุณจะเอาใครมาสอนนะ อันนั้นก็แล้วคุณสู้จุฬาได้ป่ะจุฬาเขามีประกาศนียบัตร เอ ไอ นะ เขาเรียนฟรีด้วยนะ
อื ม
อ่า
อืมอื
ใช่เปล่า ใช่ไหม
ม
อ่ะสมมติว่าคุณให้ค่าจ้างสอนอย่างเงี้ย โอ้โห แบบชั่วโมงละพันเนี่ย ใครก็เขาไม่อยาก เขาไม่อยากมา คือคนที่ไม่สนใจแล้ว
ครับ
ค่าสอนเนี่ย เอาเป็นค่ารถอะไรเงี้ย มันต้องเป็นคนที่มั่งมีแล้วนะ
อืม
เป็นคนที่มันมีแล้วไง
อ่ะถูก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 
อ่าเหมือนคนที่ไปลงสสอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นคนที่มันมีเป็นร้อยแล้วล่ะ ใช่ไหม
รวยแล้ว
ไม่ใช่มันก็เสือกกระเสือกกระสน แต่มันก็มีกระเสือกกระ หมายถึงว่าคนในวงการธุรกิจนะ หมายถึงว่าคนทั่วไปก็จะลงเหมือนกันก็มี
อ่ะใช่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 
นะ แต่หมายถึงว่าคนวงการธุรกิจเนี่ยที่ไปลงสสอะไรก็ตามแต่ปาริสหรืออะไรเงี้ย มันต้องเป็นคนมีเงินแล้วนะ
ครับ
เออ ไม่ใช่ลงเพื่อหาเงินนะนะ ธุรกิจลงว่าเขามีเงินแหละ เขาอยากจะช่วยชาติ แต่นี้เหมือนกันคนที่จะมาสอนชั่วโมงละพันหนึ่ง
ใช่อันนี้เห็นเยอะ พันห้ายังดีอะ
คือหมายถึงว่าหมายหมาย หมาย หมายถึงว่าคุณจะต้องมีเงินจากที่อื่นแล้วนะ อย่างเช่นคุณหนุ่ยอย่างเงี้ย
แต่
คุณไปสอนชั่วโมงละพัน พันห้าอย่างเงี้ย สมมติว่าคุณเป็นอาชีพหลักคุณได้ไหม เขาไม่ได้สอนทั้งวันนี่
ไม่ได้
จริงป่ะ ไม่ได้สอนทุกวันนี่
ใช่
คุณก็ต้องมีงานอื่นคุณ แล้วถามว่าคน
ครับ
คนที่มันอยู่ในดาวที่มันดวงเด่นเนี่ย ที่เขาเก่งเรื่องพวกเนี้ย เขาจะมาสอนป่ะ
ไม่เลยแต่ละคนไปเพราะ
หรือเขาจะมาแต่งตำรา และตำราแต่งไม่ได้ด้วย มันเปลี่ยนทุกวันเนี่ย แต่งไม่ได้ด้วย
อืมจริง
อันนี้ผมต้องโยนโจทย์ให้เนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยอะ ต้องมานั่งคิดเลยอะ ว่าตอนเนี้ย
อืม
is university necessary
อืม
อ่า คือมหาวิทยาลัยเนี่ย
ยาก
ยังจำเป็นอยู่เปล่า ผมยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย
ผมว่าอยู่ยากนะ
ผมเนี่ยนะ
ครับ
จบมาเนี่ย ตั้งนานแล้วนะ ผมไม่ได้ใช้วิชาในมหาวิทยาลัยมาทำงานเลยนะ
อือหืออาจารย์จบอะไรมาถามหน่อย
ผมเนี่ยหาความรู้เพิ่ม ผมจบ ผมจบปริญญาตรีเนี่ย ผมจบรัฐศาสตร์นะ
อ๋อเหรออันนี้ผมไม่รู้
ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เออ แต่แต่ก็มาใช้ geopolitics เนี่ย เพิ่งมาใช้เนี่ย แต่ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย geopolitics ตอนโน้นกับตอนนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะ นะ ผมเรียนกับพ่อของ
ครับ
พ่อของใครปะ เอ่อที่เป็นผมเรียกอาจารย์โกวิทวงศ์สุรวัฒน์อะ Geopolitics อะ
อ๋อ
อ่าพ่อของดาราผมจำชื่อไม่ได้ละชื่ออะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำชื่อไม่ได้ที่นามสกุลวงศ์สุรวัฒน์อะใช่ไหมอ่าผมไม่ได้ใช้เลยผมก็ต้องมาอ่านหนังสือผมก็ต้องมาหาความรู้เข้าคอร์สใหม่
ครับ อืม
ใช่ไหม
อืม
อันนี้นานแล้วนะอันนี้นานแล้วนะสามทศวรรษแล้วนะในตอนนี้
ครับ
คูณสิบอ่ะ
เป็นไง
คูณสิบที่เอาคุณเรียนปีหนึ่งเนี่ยปีสี่ปีหนึ่งที่คุณเรียนเนี่ยพอปีสองเนี่ยวิชาปีหนึ่งคุณก็ไม่ได้ใช้แล้ว
<chuckles> หมดแล้ว
พอคุณพอคุณจบวิชาอ่าวิชาเฉพาะด้วยปีสี่เนี่ยออกมานี่ล้าสมัยแล้ว
อืม
เอ ไอ เนี่ยผมผมเปิดคอร์ส เอ ไอ กับเชิญอาจารย์คนหนึ่งมาสอนอ่ะทำภาพนิ่งนะอ่ะแล้วภาพนิ่งวิดีโอวิดีโอได้ก็ทำวิดีโอได้แล้วมึงต้องภาพนิ่งแล้วเอาภาพนิ่งมาทำวิดีโอ
โอ้โห
อีกช่วงอีกเดือนหนึ่งมันทำวิดีโอด้วยปากสั่งเนี่ย
<chuckles> เออจริงครับ
หรือว่าหรือว่าไอ้ ChatGPT ไอ้ Gemini เนี่ยมันทำ mini app ได้เลยอ่ะเป็น workflow เลย คือมึงต้องมาทำ
อืม
workflow เลยไอ้โอปอลเนี่ย สั่งไปด้วยปากเนี่ยมันสร้างมันสร้าง workflow ให้คุณเลย
อืม
คุณไม่ต้องมาดีไซน์เลยด้วยซ้ำไปแต่เอาแต่ดีไซน์ว่าเอ้ยเอ้ยไอ้ product product feature เป็นยังไง value position ในทางการตลาด value position นี้เป็นยังไงไอ้งานผ่านไหมมันวางเป็น
ครับ
workflow หมดเลยพอพอ product มาถ่ายรูปปุ๊บมันตอบเลย นี่ทำได้ในโอปอล
อืม
อ้าวตายแล้วที่กูสอนเนี่ย เจ็ดเดือนที่แล้วมันยังไม่มีไอ้นี้เลย
จบ
ใช่ไหมแล้วคันอย่างเงี้ยแล้วคุณจะมาแต่งตำราอะไรแล้วคอตเลอร์แต่งตำราการตลาดเนี่ยแต่ง
ใช่ครับ
คือคือสมัยก่อนนะคอตเลอร์เนี่ยฟิลิปคอตเลอร์เป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง คอตเลอร์ก็เล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งแกแกไปตอนนั้นแกจะไปประเทศอะไรก็ไม่รู้แล้วมี เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งก็วิ่งตามมานะบอกอาจารย์ครับช่วยเซ็นหน่อยนะ
อืม
เนี่ยหนังสือ Marketing Management คัมภีร์การตลาดเลย First Edition ช่วยเซ็นหน่อยหนึ่งเก้าหกเก้า
อืม
คอตเลอร์บอกคงไม่อยากเซ็นเรามันล้าสมัยไปแล้วก็มีคนก็ถามคอตเลอร์บอกว่าเอาเอาเล่มที่ทันสมัยเนี่ยไอ้
อืม
Marketing Management เล่มไหนคือเล่มที่ผมกำลังจะเขียนเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าเขียนไปแล้วมันล้าสมัยยัง
อืมอืม อืม อืม
ใช่ไหมคือกว่าคุณจะเป็นตำรานี่ออกมานี่เขาไปไหนต่อไหนแล้ว
โหก็จะพรูฟกัน
ใช่เปล่าเออแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ไปถาม เอ ไอ กันแล้วว่าให้ เอ ไอ ให้ให้ เอ ไอ มันไปหาในเน็ตมา อ่าถ้าคุณซีเรียสหน่อยก็
จริง
สมัคร Perplexity ไปให้มันตรวจดูว่าที่ เอ ไอ ตัวเนี้ยไอ้ ChatGPT หามันถูกต้องไหม มันไม่เหลือพื้นที่อ่ะ
ครับ
จนจนจนวันนี้ต้องถามว่า is university Necessary ในทางการตลาดมันจะมาถามเรามักจะถามมันมีคำถามหนึ่งจะถามว่า เฮ้ย is our product มี reason to reason to exist ไหมเคยได้ยินไหมหนุ่ยว่าเฮ้ย
เคยครับ
เนี่ยสินค้าเราเนี่ยมีเหตุผลที่เราควรจะอยู่ไหม
เออ เราทำมาเพื่ออะไรอะ
แต่เหตุผลที่ควรจะอยู่เนี่ยคุณบอกเหตุผลที่คุณควรจะมีคุณในตลาดสิ
อืม
ซึ่งคำถามเนี่ยจะต้องไปถามพนักงานด้วยว่าคุณมีเหตุผลที่คุณควรจะอยู่ในบริษัทผมไหม
<chuckles> เออ โลกนี้มันอยู่ยาก
นะนะถ้าเกิดว่าไอ้ เอ ไอ เนี่ยเนี่ยมันมันมีแมคแมคเคนซีออกมาว่าเฮ้ยไอ้โลกของการทำงานเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
human บวก เอ ไอ บวก robot เป็น partnership กันนะคือหมายถึงว่าทำงาน
อืม
partner กัน เอ ไอ บวก robot ดูอะไรเงี้ยในโรงงานมันก็บวก robot ไปแขนหุ่นยนต์นะในในออฟฟิศก็จะเป็นบวก
ครับ
เอ ไอ ตัวโน้นตัวนี้อะไรไปเนี่ยผมก็ตั้งคำถามว่าไอ้ partner เนี่ยหมายถึงว่ามันต้องการกันทั้งสองฝ่ายนะใช่ไหม
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่า
มันต้องมีคนคิดและมีคนทำ
แต่ถ้าเกิดว่า เอ ไอ มันไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเป็น partner คุณนะ
จบ
ใช่เปล่าคือมันทำได้ด้วยตัวมันเองอ่ะมันทำได้ด้วยตัวมันเองแล้วมันไม่ต้อง
ผมว่าจะเหมือนเรื่อง ใช่
partner แล้วมันมันมันต้องการคุณไหมล่ะก็ไม่ต้องการไงแล้วถามว่าถ้าคุณจะเป็น
ครับ
partner กับ เอ ไอ นะคุณต้องมีความเก่งขนาดไหนอ่ะแล้วก็เอ
โอ้โฮ
ไอ หลอกคุณคุณรู้ไหม
วันนี้ยากนะ
ใช่ไหมคือมันเก่งขนาดที่ว่าแม้กระทั่งคนฉลาดเองยังไม่รู้เลยถูกหลอกอ่ะอ่าเหมือนเหมือนบางคน
ใช่ อันนี้จริง
บางคนเนี่ยบางคนเดี๋ยวต้องทำให้ตรงกันหน่อยเขาบอกว่าเราต้องขนานกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปทำคลิปไม่ได้นะคราวที่แล้วผมใกล้ไป
อ๋อเหรอ
เออเออสมมติว่าอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอเคๆ ครับ
มีคนบอกว่าอ่ะไปหยิบคำพูดใครมาสักคนหนึ่ง
อา แล้วก็แปะเป็น
นะ
quote
อ่าแล้วก็เนี่ยโค้ดเออไอ้คุณรู้ไหมว่าอันเนี้ยไอ้คนนี้พูดจริงเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ่าใช่ไหมอ่าถ้าพูดพูดถ้าพูดถ้าพูดถ้าถ้าคุณจะตรวจคุณต้องให้ชัดชัดไอ้ Perplexity เดี๋ยวที่เป็นนักตรวจคือ Perplexity เป็นคนตรวจคือมันเนี่ยเป็นแผนกตรวจข้อสอบไอ้
ใช่ครับ
Perplexity เนี่ยมันเก่งแบบหาว่าซอสไหนอะไรเงี้ยคุณก็สมัครไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะตรวจสิ
อืม ครับ อืม
อันเนี้ยมันพูดจริงเปล่าผมนี่เคยนะ
เป็นไงครับ?
ประเภทว่าเขาไม่ได้พูดเนี่ยคุณนึกว่าพูดก็ไปแชร์ไปคนก็มาเตือนจานมันไม่มีลบแทบไม่ทันน่ะ
โอ้โฮ Fake News เลยงานนี้
ใช่ไหมแต่แล้วเรื่องเนี้ยสมมุติว่ามันตอบมาอย่างเงี้ยอ้าวเราก็ไม่รู้เราไม่มีความรู้เท่ามันน่ะ
จริง
ซึ่งหมายถึงว่าคุณก็ต้องไปตั้งตรวจนะว่ามันพูดจริงเปล่ามันคือเรียกว่า เอ ไอ hallucination น่ะ
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นคุณจะ partner กับ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ มันฉลาดทุกเสี้ยววินาทีนะ ใน nanosecond เนี่ยมันเรียนรู้ทุก
อันนี้น่าอันนี้จริงที่สุดครับ
nanosecond น่ะ ขณะที่หนุ่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยมันเรียนไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อือฮึ <chuckles>
ใช่ไหมผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอตกเนี่ยมันไม่รู้เรียนเท่าไหร่แล้วมนุษย์เนี่ยมันมี
ฉลาดล้ำไม่รู้กี่พันเท่า อืม
เรียกว่าเวลาที่ไม่ได้ทำงานเดี๋ยวให้มึงทำงานเดี๋ยวมันมีทางทันมา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเลยเดาว่า
จริงครับ
คนต้อง partner กับ เอ ไอ เหรอ และคนแบบไหนที่จะ partner กับมันได้อะ
โอ้โห ต้องเป็นคนที่เหนือกว่าในแง่ของ critical thinking
ใช่ไหม ใช่ไหม ซึ่งคนในประเทศไทยเนี่ยมีในประเทศไทยคนไทยมี
ผมว่า
critical thinking นะเอาโดยรวมนะ
น้อยพูดตรงๆครับอาจารย์น้อย
เออผมจะเรียนเลยว่าคน
เอาแค่อ่านฟังเข้าใจ
ผมจะเรียนว่าถาม critical thinking คืออะไรบางคนยังตอบไม่ได้อะถ้าไม่ถาม เอ ไอ นะ
อืมอืมใช่ต้องถามก่อน
รู้แต่คำแปล รู้ว่า critical thinking คือคำว่าคิดเชิงวิพากษ์แล้วมันแปลแล้วมันคืออะไรไม่รู้ต้องไปถาม เอไอ
อืมใช่
แล้ว เอ ไอ มันตอบมาเนี่ย มันใช่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ฟังดูน่าเชื่อถือแล้วเอาไปใช้โดยไม่รู้ตัวอีกอันเนี้ยน่ากลัว
ใช่ไหม อ่าเหมือนเดี๋ยวพอดีเหลือเวลาหนึ่งนาทีนะเหมือนจะทิ้งคำถามว่าเอ้ยซีเกมที่ จัดไปเนี่ย คุณถือว่าประสบความสำเร็จไหม
แต่มีคนบอกถ้าไม่จัดอย่าวิจารณ์นะครับอย่าวิจารณ์ถ้าไม่ได้จัดนะ
เนี่ยที่เพิ่งจบไปเนี่ย เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าคนวิจารณ์นะคนเหมือนคนทำอาหารเนี่ยกับคนวิจารณ์อาหารนี่คนละคนนะ
<chuckles> เอ๊ะแต่เงินจัดก็เงินภาษีแล้วนะ
คนคนคนวิจารณ์หนังกับคนสร้างหนังแม่งคนละคนนะ ใช่เปล่า
เออครับ
เออเพราะฉะนั้นเอาไปหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งท้ายตรงนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีเรามาคุยกันใหม่นะครับวันนี้เราทั้งคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
Thinking Connect เฟ้นหาไอเดียใหม่ๆให้ธุรกิจคุณ โดยธันยวัชร์ ไชยตระกูลชัย และณัฐพงษ์ม่วงธรรม
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า FM คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย
ต่อไปนี้สถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยโดยพจนาถ ธนธนากุล เริ่มแล้วการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนสมัยพิเศษรัฐ